Before everyone know the name of two percenters.
Uh, of course, yeah, knows uh, one percent.
Uh-huh.
But no, me it's uh, living with motorcycle, but no violence. Uh, enjoy only.
Mm.
Uh, enjoy only. Uh, it's two percent. No fighting, no
Ah. Uh-huh.
under talking.
Uh-huh.
It's two percent.
Two percenter is only S R or not?
Yeah, uh, when I starting, uh, I fixing and customize uh, fifty c c to over liter bike, uh, like a cub to Harley Davidson. But uh, I like S R, and my customer loves S R.
Mm-hmm. Mm.
Uh, little bit became the specialty to S R four hundred and five hundred.
Uh, the two percenters can modify every kind
Yeah.
more than S R.
Yeah, uh, of course, sure.
Uh-huh.
Uh, I can. But uh, now it's uh, so many, many order only S R
อืม
because uh, I cannot uh, building an, another bike.
ช่วงช่วงหลังมาเนี่ยก็คือเขาจะเน้นไปที่ทางตัวของ เอส อาร์ แหละ
ใช่ครับ
ครับถ้าสมมติว่านึกถึง Two Percenter ก็จะนึกถึง เอส อาร์ ก็มีของอะไรที่คนไทยชอบใช้กันบ้างตอนนี้
ตอนนี้เหรอครับก็มีพวกฝาครอบดุมหน้าดำอะไรเงี้ยครับ
ครับ ครับ
แล้วก็อ่าจะเป็นจริงๆก็มีพวกพักเท้าด้วยครับ แต่ว่าราคาก็จะสูงนิดนึงสำหรับคนไทย
ครับ
แต่แต่ถามว่าส่วนตัวแล้วคุ้มกับราคานะ ถ้าใครใจรักจริง
สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับสำนัก เอส อาร์ ทั้งไทยและต่างประเทศ คู่หนึ่งที่ต้องใช้เป็นคู่เพราะว่าเราอาจจะไม่ได้ทราบว่าสองสำนักนี้เขามาจอยกันในเมืองไทยได้ยังไงนะครับ เราจะให้เขาแนะนำตัวกันก่อนรบกวนทอยครับ
สวัสดีครับผมทอยครับ หรือชื่อร้าน Thoy Cycle ครับ
Introduce yourself.
Uh, my name is nickname is Gustan uh, from two percent Japan. And nice to meet you.
Uh, เราจะเห็นที่ในงาน Bangkok Hot Rod เนาะ
ครับผม
ในงานนี่จะเป็นรถสีออกน้ำตาลหน่อย
ใช่ใช่
ซึ่งตัวนั้นจะโชว์ในตัวของงาน
ใช่ครับ
ในข่าวมาทีแรกคือจะมีสำนัก Two Percenter นะ I said Two Percenter is the real name of your custom bike shop, right?
Yes.
จริงๆ โปรเจกต์นั้นมันมีความเป็นมายังไงทอยเล่าให้ฟังที
ก็ประมาณว่าไอ้คันที่สีชมพูอะฮะ
ครับ
ก็คือเป็นโปรเจกต์ที่เขาจะสร้างมามีความตั้งใจว่าจะมาโชว์ในงาน Bangkok Hot Rod
ครับ
แล้วก็เกิดความผิดพลาด late late ทางตู้คอนเทนเนอร์ซึ่งเกิดมาไม่ทันก่อนล่วงหน้างานหนึ่งอาทิตย์
ฮะ
ผมก็เลยตกลงคุยกันว่าจะแก้ไขปัญหาอันนี้ยังไงดีผม
Before the Bangkok Hot Rod event,
Yeah.
you are build the pink bike.
Yes. Uh, name is uh, S R four hundred S L Y
Mm-hmm.
one M. one M means uh, one month.
Mm-hmm. One month.
I made it uh, one month.
How the concept of the pink bike, if you are mind?
Uh, it's uh, my fav- one of the favorite style of the like a Frisco, Frisco style.
Mm-hmm.
Uh, to put on the S R
Mm-hmm.
and uh, balancing,
Mm-hmm.
good riding, good position, uh, no tired.
Mm-hmm.
I can ride in long, long time. Almost my original Bolton parts,
Mm-hmm.
but uh, it's a uh, uh, appeal to Thailand people.
Mm-hmm.
But uh, frame is uh, modified. And um, like uh, one of my favorite style of the later eighty, eighties style,
That is.
North of California style.
Mm-hmm.
And uh, it's uh, I love this style, and uh, I want to put the S R.
อืมทอยช่วยเล่าเรื่องอ่าคันสีชมพูให้ฟังหน่อย
ใช่ก็คือเหมือนอารมณ์อ่าเอาช่วงมอเตอร์ไซค์แต่งชุกช่วงก่อน แปดสิบ เนี่ยทำไงให้แบบเป็นสไตล์ลงกับ
อ่าฮะ
เอส อาร์ ซึ่งเขาก็คิดดัดแปลงประยุกต์แบบสร้าง
ครับ
product ขึ้นมาเพื่อมาลงกับ เอส อาร์
ครับซึ่งก็ถือว่าลงตัวมากเลย
สร้างสไตล์ของเขาขึ้นมาเลย
คือผมเป็นเป็นสื่อเนาะแล้วผมก็ทำอ่าโน้ตว่าผมต้องทำรถคันไหนบ้างในงาน
ครับ
ซึ่งคันสีชมพูผมก็ค่อนข้างจะโฟกัสเป็นพิเศษ
ครับ
And back to the accident uh, before the event
Yes.
two days,
Yeah.
right? อ่ะฮะ
เนี่ย
ทอยเล่าปัญหาให้ฟังอีกทีหนึ่ง
ก็ปัญหาก็คืออ่าเราเพิ่งรู้ว่าอ่าตู้คอนเทนเนอร์มา late หลังจากงานประมาณสองวัน
ครับ ครับ
ได้เพียงหนึ่งอาทิตย์ก่อนงาน
ครับ
ซึ่งตอนนั้นเราสองคนก็คุยกันปวดหัวมากว่าจะยังไงดีแล้วผมก็เข้าใจว่าเขาก็
ตั้งใจเนาะเออ
แบบว่าไง feel feel bad เราตั้งใจทำมาทั้งเดือนเนาะ
ครับผม ครับ
เราก็เลยว่าโอเคเอางี้ไหมแบบเป็นไปได้ไหมคุณยกแค่จับ product ของคุณใส่อะไรเข้ามาในรถเดี๋ยวผมจะยกรถที่บ้านให้เลยและเดี๋ยวจะเตรียมบิวให้ผมเอารถในบ้านบิวของทุกอย่างภายในระยะเวลาสองวันเพื่อเตรียมเขาบินมาแล้วของลงและทำอีกสองวันแต่เขาลงมาปุ๊บทำเหมือนผัดกันทำยี่สิบสี่ชั่วโมงสองวัน
อ่า
ก็เลยตั้งชื่อคันนี้ว่า Two Day
Ah. When you are got the concept today for the every part of two percent
Yeah.
to the Thoy custom shop, how do work in your planning?
No planning because uh, just uh, on time,
Yeah.
I hope. But I have uh, many original products
Mm-hmm.
and uh, I can choose the parts.
Mm-hmm.
And uh, it's one of my shop style.
Mm-hmm.
Uh, long front fork, short rear shock,
Mm-hmm.
and uh, comfortable handlebar,
Mm-hmm.
and comfortable step.
Mm-hmm.
Uh, riding fast by F C R carburetor,
Mm-hmm.
and comfortable seat,
Mm-hmm.
and uh, cracking paint.
Mm-hmm.
It's uh, my one of my custom shop's uh, style.
Mm-hmm.
But because uh, on time,
Mm-hmm.
no time, I <laughs> cannot choose uh, my style. But uh, I have to complete. But uh, almost no plan. <laughs>
เท่าที่ผมรู้มาเขาก็
อ่า
เหมือนก็เป็นการท้าทายเขาอย่างหนึ่งว่าเราไม่เคยบ้าที่จะทำรถแม่งได้เร็วขนาดเนี้ย
อ่า อ่ามีแค่ของที่จะเอามาจับใส่แล้วก็มา
และทุกอย่างมันมันมันรวดเร็วให้เพื่อนเขาทำสีภายในวันเดียวซึ่งสีเจ้านี้ต้องรอคิวเป็นเดือน
แต่ทำได้วันเดียว
วันเดียว everything one day right
Yes, so hard. Friday is prepare day for Bangkok Hot Rod.
อ่า อืม
Saturday midnight. Uh, I think it's a not show bike.
อืม
Because uh, but I promised to Bangkok Hot Rod organizers bomb.
อืม
I want to bring the one S R.
อืม
But uh, if only me, I cannot do it.
อืม อืม
Uh, Toy is big helping
อืม อืม
for me.
อืม
No limit.
อ่ะแล้ว
<laughs>
just only done and you can do in the limit time
Yes.
it's okay for you
Yes.
อ่าแล้วทอยอะมีความรู้สึกไงที่แบบว่าเชื่อมันมีเวลาแค่สองวัน
ก็ท้าทายดีครับเป็นช่วงที่อดหลับอดนอนดีกว่าครับคุยกันก็ช่วงเตรียมช่วงวันจันทร์อังคารเขาบินมาวันพุธแล้วเริ่มทำตั้งคืนพุธเสร็จเสร็จกลางคืนพฤหัส
อ่า เพราะมันก่อนเข้างานใช่ไหม
ใช่เพราะว่าว่าวันวันวันศุกร์เนี่ยทุกคันต้องไปอยู่ที่ที่งานแล้วเพื่อว่าเตรียมจัดงาน
When we finished uh, Friday,
อ่าฮะ
uh, ride into Bangkok Hot Rod,
อ่าฮะ
and uh, Monday after the show,
อ่าอ๋อ
we ride into,
before the event อืม
uh, after the event, I, I
มี
ride into Ayutthaya and go back,
มีขี่ไป อยุธยาด้วย
อ่า
uh, over one hundred fifty kilo over.
อืม
Our bike is tough.
แล้วพอจบจากโปรเจกต์
ใช่สองวันถ้าวันไทยก็คือสองวัน
อะไรอ่ะ ทอยโอเคกับมันขนาดไหน
ก็ก็โอเคมันเป็นอะไรที่ท้าทายมากแล้วก็ก็ต้องตะต้องยังไงถ้าเขารู้สึกดีใจรู้สึกภูมิใจเราก็ต้องรู้สึกเหมือนเขาเพราะว่ามันก็เหมือนเป็นรถคันหนึ่งในสำนักเขาที่ มันทำให้ทุกคนในเมืองไทยได้เห็นเพิ่มขึ้นมา
แต่ในฐานะแฟน ผมว่ามันก็เป็น two percenter นะ I'm the two percenter fan too. So uh, the two day bike is
Uh, thank you.
เกิดจากความตั้งใจอะครับ
correct the concept.
Yes.
When we uh, see that bike, oh, it's come from two percenter.
คือเป็นสไตล์
Uh-huh.
I think it's when you uh, ride in uh, open scenery, yeah, and uh, this is your style. Everyone
ใช่ใช่
is correct that.
ลายเซ็นเขาอะใช่ใช่
มันก็ไม่ได้ผิดแปลก
ถ้าคนเสพก็จะดูรู้ว่าก็คือเนี่ยคือคือถูกเซ็น
แหวกไปจากเขา ครับ How do you think about the Thailand custom style?
Uh, <laughs> almost uh, racing style or original style.
อืม
Uh, but uh, I love uh, everything, but uh, chopper is very few.
อืม
<laughs> I wanna more. I want to see more chopper.
อืม
Mm-hmm. But uh, very grown up, very good customer. It's so many.
But last year is uh, make many many new age to make the new style
Yeah.
from the Thai custom. I think it like that. Thai custom is uh, nearly to the Yokohama Hot Rod in the future.
Uh, well, uh, Yokohama Hot Rod is uh, more, uh, I think, uh, more Americanized,
Mm-hmm.
Americanized shop.
Mm-hmm.
But uh, Thailand style is uh, like a Japanese style.
Mm-hmm.
I think so.
Mm-hmm.
Uh, my style is uh, similar to American style.
Mm-hmm.
Uh, almost Japanese and the Thailand people. Uh, Thailand similar to Japanese style.
พอคิดว่าตอนนี้บ้านเราทำรถ custom ได้เป็นยังไงบ้าง
ก็จริงๆแล้วผมว่านะก็ custom บ้านเราก็ก็ไม่ธรรมดา ก็อยู่ที่ว่าอ่าแล้วแต่ว่าคนจะจับมา mix ออกมาในรูปแบบไหน เพราะว่าจริงๆบ้านเราไม่แพ้ไม่แพ้นะที่ว่าแบบมันจะโตได้มากขึ้นกว่านี้ขนาดไหน
ครับ
ผมว่านะ
ในส่วนตัวผมอ่ะผมว่าในปีล่าสุดเนี้ย เราได้เห็นเขาเรียกว่าความคิดใหม่ๆ
ที่แบบแหวกหน่อย
ไม่ใช่ว่าเก่งกว่าเดิม หรือว่าเก่งกว่าใคร หรือว่าจะไปสู้เมืองนอกได้ในความคิดผมนะ
อ่า
แต่ว่า
ใช่ใช่
อย่างคันที่ได้ในตัวของ Best of Show ก็ดีหรือว่า
ถ้าเป็น เอส อาร์ ที่คนก็ไม่คิดว่าจะได้แต่ผมว่ามันก็พอเหมือนแบบแรกก็สะดุดนะ
อ่ะ ครับ ครับ
คือก็คือมันแปลกตาดีอะไรประมาณนั้น
ครับ Maybe twenty-six
Yeah.
can see you in in the Bangkok Hot Rod.
Yeah, sure.
<laughs>
มาทุกปีไม่เคยขาดเลยครับ
<laughs>
ครับผม โอเค thank you a lot ขอบคุณ มากๆขอบคุณมาก
Ah, thank you too.
ขอบคุณครับยินดีครับ
ครับขอบคุณมากครับ ไว้มีโอกาสเดี๋ยวผมจะเข้าไปที่ที่อู่สักทีหนึ่งพูดมาสองทีแล้วครับ
ยินดีครับ ได้ครับ ได้ครับ ได้ครับ
thank you a lot see you next year ครับ ผม
Ah, thank you too.
ขอบคุณมากครับพลอยครับ